สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการสอนการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro เบื้องต้นนะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะฮะก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้น Basic Basic นะครับ ตั้งแต่การสร้างโปรเจกต์ การ Import ไฟล์ การตัด การใส่เพลงนะครับ ไปจนถึงการ Export ไฟล์นะครับผมเราไปเริ่มกันที่เมื่อเปิดโปรแกรมมานะครับผมเราก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ เป็นหน้าต่าง Home เราก็จะกด New ปุ๊บ กด New ก็คือการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ กด New Project สร้างปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะเจอการสร้างโปรเจกต์นะฮะก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็คือ browse ก็คือการใส่ตำแหน่งที่ตั้งของโปรเจกต์เรานะฮะตรงนี้แล้วก็กดโอเคนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเจอโปรเจกต์ของเรานะครับ ต่อไปเราจะ import ไฟล์นะครับ เอาคลิปวิดีโอที่เรามีนะครับมาใส่ปุ๊บ ลากเข้ามาใส่ง่ายๆเลยนะครับรอสักครู่วิดีโอเราก็จะถูก import แล้ว เสร็จแล้วก็มีเพลงนำเพลงมาใส่ มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนผ่านนิดนึง ก็เลือกมาใส่ import เสร็จแล้วพอเราได้ โปรเจกต์มาแล้วเราก็สามารถสำหรับเครื่องมือที่ใช้บ่อยๆ ก็คือนี่ตรงนี้ selection tool ก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับเลือกว่าเลื่อนนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นเครื่องมือตัดนะครับ เป็นไม้บรรทัด เอ้ยไม่ใช่ที่เป็นคัตเตอร์นะครับ เอาไว้ตัดคลิปหั่นคลิปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น text นะครับ ตัว T ก็คือ type tool นะครับ เอาไว้ใส่ตัวหนังสือ พอเรา import ไฟล์ลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ effect control ตรงนี้ก็เป็น monitor เพื่อเราดูวิดีโอนะครับเราจะได้วิดีโอมาแล้วปุ๊บหยิบเพลงมาใส่นิดนึงเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะตัดวิดีโอยังไง อันนี้เราจะมาตัดคาเฟ่กันนะครับ ก็ดึงเพลงลงมา ดึงตรงนี้เลยได้ง่ายๆปึ๊บปึ้งคลิกขวาเลือก label เพื่อที่เราจะมาเปลี่ยนสีเพื่อให้มันสวยงามหน้าตาการตานิดนึงโอเคกดเขียวไปน่าสนใจ โอเค เรามากดดูก่อน กด space bar เพื่อเริ่ม play นะครับ จะเจอคลิปเราแบบนี้ เสร็จแล้วเราอยากจะตัดส่วนนี้ ส่วนแรกปึ๊บ ตัด ออกไปก็คือเป็นการลบวิดีโอของเราออกไปนะครับ ก็วิดีโอต่อไปแล้วก็ ดึงลงมาใส่นี่ก็จะเป็นการต่อคลิปวิดีโอแบบนี้แหละ เสร็จแล้วปุ๊บตัดแล้วก็ออกไปเหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงรบกวนของวิดีโอ ก็คือเสียงที่มากับวิดีโอ ก็คือเราสามารถตัดออกได้โดยการคลิกขวาแล้วก็ unlink เสร็จแล้วเราก็จะตัดมันทิ้งได้นะครับ อย่างนี้แล้วก็เอาวิดีโอต่อไปมาวิดีโอต่อไปก็คือนี่ก็ลากลงมาเหมือนเดิม ขวาแล้วก็ unlink ครับเราจะได้วิดีโอที่มันต่อกันเรียบร้อย ได้แบบนี้แล้วพอเราอยากจะใส่เอฟเฟกต์เวลามันเปลี่ยนวิดีโอนะฮะก็มาที่เมนูเอฟเฟกต์ ปุ๊บก็จะเจอเมนูเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ไปที่ video transition ก็คือการเปลี่ยนของภาพวิดีโอนั่นเองนะครับ เราก็มาเลือกสามารถเลือกเอฟเฟกต์ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวตัวผมตรงนี้ก็จะเลือกวิดีโอตรงนี้ ปึ๊บนี่ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบค่อยๆละลายนะครับ ก็ใส่ไป นี่ จากนั้นเราอยากจะใส่ข้อความปุ๊บก็กดตัว T แล้วก็เราจะใส่ข้อความในช่วงแรกก็คือ จิ้มลงไปตรงหน้าจอนี่เราก็จะมี text ขึ้นมาละ กดเลือกตรง Effect Control นะครับเราจะสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้คาเฟ่ละกัน CAFE สามารถเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆได้ในช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกฟอนต์ PSL ละกันไหนดูหน่อยซิ เอาเป็นนี่ก็เพิ่มขยายขนาดได้นะครับนี่ไงโอเคเดี๋ยวเราจะได้ตัวหนังสือมาละ เราอยากขยายขนาดก็ใช้เครื่องมือ selection tool เหมือนเดิมนะครับก็มาจิ้มแล้วก็มาขยายขนาดมันครับ นี่เราจะได้ตัวหนังสือคาเฟ่มาละเหมือนเดิมใส่เอฟเฟกต์นะครับผมก็เอาวิดีโอค่อยๆละลายมาเสร็จแล้วก็ค่อยๆหายไป นี่เราจะได้วิดีโอคาเฟ่ เราอาจจะตำแหน่งนิดนึงเราอยากได้คาเฟ่ไปอยู่อีกฝั่งนึง แล้วก็ขยับเลื่อนมาเสร็จแล้วนะครับปิดจบนิดนึง ขั้นตอนต่อไปก็คือการ export นะครับผม export ก็คือมาที่ไฟล์ปุ๊บแล้วก็ export ก็เลือก media ครับเราก็จะ export งานได้ ตรงนี้ก็เลือกเป็น work area ก็คือชิ้นงานของเราทั้งหมดนะครับ เลือก preset ก็คือเราจะ export ออกเป็นไฟล์แบบไหนนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกได้ ตรงนี้ก็เป็น high ก็คือ Full HD ไป ตรงนี้สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ก็เอาไว้ตรงที่เราตัดงานเนาะ โอเค เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็กด export ได้เลยนะครับ ผมก็รอ export สักครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็เราก็จะได้วิดีโออย่างง่ายของเรามาแล้วนะครับผมเห็นไหมล่ะครับ ก็การตัดต่อวิดีโอเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ขอแค่เราฝึกฝนแล้วก็หัดทำบ่อยๆแค่นั้นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับผมบทเรียนการตัดต่อเบสิกพื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ